มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน รถทัวร์จอดที่แอนนาหลังเชิญ วิญญาณของแตงโมไปรายการดังค่ะ ทัวร์ลงแอนนาทีวีพูลเพื่อนสนิทของดาราสาว ผู้จากไปอย่างแตงโมนิดานะคะ หลังเจ้าตัวไปร่วมวงในรายการแนวลี้ลับชื่อดัง และมีการโปรโมทว่าครั้งแรกของการเชิญวิญญาณแตงโมนิดา งานนี้ชาวเน็ตนะคะ พูดว่าทำไมเพื่อนแตงโม หากินกับการเสียชีวิตของแตงโม รู้ทั้งรู้ว่าเขาไม่เชื่อเรื่องวิญญาณในศาสนาคริสต์ ไม่รู้สึกอะไรบ้างหรอ ที่ออกรายการพวกนี้โดยที่เอาชื่อของเพื่อนที่เสียไปแล้วเอาไปใช้ ต่อมานะคะ แอนนาได้โพสต์ชี้แจงระบุนะคะว่าเรื่องรายการคนอวดผีต้องยอมรับเลยว่า แอนนากับฮิปโปคิดน้อยไปจริงๆสำหรับเรื่องนี้ ตอนนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เกิดเรื่อง ซึ่งในสมองเราทำอะไรยังไงก็ได้ให้เรื่องนี้ไม่เงียบ ก่อนจะมีประเด็นกับคุณแม่ แต่หลังจากคุณแม่ให้เราหยุดเราก็ไม่เคยรับสายโทรศัพท์นักข่าวท่านไหน นอกจากจะเลี่ยงไม่ได้จริงๆ รายการก็ถ่ายเท่าที่รับไว้ก่อนหน้า เงินที่ได้มาทั้งหมดก่อนหน้านี้แอนนาก็นำไปซื้อโลงศพถวาย ส่วนเรื่องแมวใครจะมองว่าเราเลี้ยงเพราะว่าหิวแสง ทุกคนพูดได้หมด แต่เชื่อว่าคนที่เข้ามาดูในไลฟ์จะเข้าใจอะไรมากกว่านั้น การเลี้ยงสัตว์มันต้องเลี้ยงกันทั้งชีวิต แอนนาโทรปรึกษากับคุณหมอที่ดูแลน้องเรื่อยๆ พาไปตรวจสุขภาพ ดูแลไม่ต่างจากลูก อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ในระยะสั้นๆ ดูกันไปนานๆ ตอนแอนนามีลูก บางคนบอกว่ามีเพื่อคอนเทนต์ เราห้ามความคิดคนยากค่ะ แต่แอนนารู้ตัวดีว่าเราอยู่ในจุดไหน ต้องทำยังไง ส่วนเรื่องของแตงโมเราเองก็ติดตามตลอด ถามข่าวกันทุกวัน และเราจะไม่ปล่อยให้มันเงียบไปอย่างแน่นอน สุดท้ายนี้ขอโทษที่ทำในสิ่งที่ผิดพลาดไปนะคะ เรื่องไหนผิดเราจะยอมรับ แต่ขอให้เชื่อเถอะค่ะ แอนนาและฮิปโป รักโม เพราะมิตรภาพระหว่างเรามันมีอะไรมากมายจริงๆที่ผ่านมา ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ